วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำพิพากษาศาลฎีกาที่น่าสนใจมากฉบับหนึ่ง เป็นประเด็นเกี่ยวกับเจ้าพนักงาน ที่แม้จะไม่ได้ลงมือกระทำความผิดเองโดยตรง แต่กลับต้องมารับผิดในฐานะเป็นผู้สนับสนุน มันเป็นไปได้อย่างไร เรามาหาคำตอบกัน ใช่แล้วคำถามหลักของเรื่องนี้ก็คือ คนคนหนึ่งจะกลายเป็นผู้สนับสนุนการกระทำผิดของเจ้าพนักงานได้ยังไง ทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่ได้เป็นคนลงมือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบซะเอง น่าคิดนะ สำหรับเนื้อหาที่เราจะคุยกันในวันนี้ ก็อ้างอิงมาจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้เลย คือหนังสือรวมคำพิพากษาศาลฎีกาของเนติบัณฑิตยสภา เป็นเล่มที่ ห้า ประจำปีพุทธศักราช สองห้าหกแปด ดังนั้นข้อมูลแน่นแน่แน่นอน เอาล่ะ เรามาเริ่มกันที่ข้อเท็จจริงของคดีนี้กันก่อน เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากการตรวจสอบคุณภาพข้าว ในโครงการของรัฐโครงการหนึ่ง ในคดีนี้จะมีตัวละครสำคัญอยู่ไม่กี่ฝ่าย ฝ่ายแรกเลยคือองค์การคลังสินค้า หรือที่เราเรียกย่อๆว่าอคส ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐ แล้วก็มีจำเลยที่หนึ่ง คนนี้เป็นถึงหัวหน้าคลังสินค้าเลยนะ มีหน้าที่กำกับดูแลภาพรวม ต่อมาคือจำเลยที่สองเป็นคนที่ได้รับมอบหมายให้มาตรวจสอบคุณภาพข้าว หรือที่เรียกกันว่า Surveyor และสุดท้ายก็คือบริษัทเอกชนที่เป็นคู่สัญญา เรื่องมันเกิดขึ้นในช่วงปี สองห้าห้าห้า ถึง สองห้าห้าหก ซึ่งเป็นช่วงที่มีโครงการรับจำนำข้าวเปลือก ตอนนั้นจำเลยที่หนึ่งเพิ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าคลังสินค้า จุดเปลี่ยนสำคัญมันอยู่ตรงนี้ คือจำเลยที่หนึ่งเนี่ยได้ไปอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้จำเลยที่สองสามารถเข้าไปตรวจสอบคุณภาพข้าวได้ แต่ผลที่ออกมาคืออะไร คือมีการรับรองข้าวที่มันไม่ได้มาตรฐาน แล้วนี่แหละ คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้อัยการสูงสุด ยื่นฟ้องจำเลยทั้งสองคน พอเราเห็นข้อเท็จจริงแบบนี้แล้ว มันก็เลยเกิดเป็นประเด็นปัญหาทางกฎหมายที่สำคัญมากๆขึ้นมานั่นก็คือ ไอ้คำว่าผู้สนับสนุนในทางกฎหมายอาญาเนี่ยมันหมายความว่ายังไงกันแน่ คือตัวบทกฎหมายเนี่ยเขากำหนดนิยามเอาไว้ชัดเจนเลยในประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบหก เขาบอกไว้ว่า ผู้ใดกระทำด้วยประการใด ๆ อันเป็นการช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกในการที่ผู้อื่นกระทำความผิด ก่อนหรือขณะกระทำความผิด แม้ผู้กระทำความผิดจะไม่ได้รู้ถึงการช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกนั้นก็ตาม ผู้นั้นเป็นผู้สนับสนุนการกระทำความผิด พูดง่ายๆก็คือ แค่ช่วยหรืออำนวยความสะดวกก็เข้าข่ายแล้ว ทีนี้มันก็เลยย้อนกลับมาที่คดีของเรา ว่าการกระทำของจำเลยที่หนึ่งที่เป็นแค่คนกำกับดูแลเฉยๆ ไม่ได้ลงไปตรวจข้าวเองกับมือ การกระทำแบบนี้เนี่ยมันจะเข้าข่ายเป็นผู้สนับสนุนตามที่กฎหมายว่าไว้หรือเปล่า นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ศาลต้องตัดสิน และในที่สุดศาลฎีกาก็ได้มีคำวินิจฉัยออกมา เรามาดูกันว่าศาลท่านว่าอย่างไง จุดที่น่าสนใจมากในคำวินิจฉัยนี้ คือการที่ศาลเอาการกระทำของจำเลยสองคน มาเทียบให้เห็นภาพชัดๆ เลยคือ ทางฝั่งจำเลยที่สองเนี่ยชัดเจนว่าเป็นตัวการหลัก เป็นคนลงมือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบโดยตรงทำให้รัฐเสียหาย แต่พอมาดูจำเลยที่หนึ่งเขาไม่ได้ละเว้นหน้าที่ของตัวเองนะ แต่เขาแค่อำนวยความสะดวก ให้จำเลยที่สองเข้าไปทำงานได้ มันต่างกันตรงนี้ ศาลฎีกาชี้ประเด็นนี้ได้เฉียบขาดมาก ท่านวินิจฉัยว่า แม้จำเลยที่ หนึ่ง ไม่มีหน้าที่ตรวจสอบคุณภาพและชนิดข้าวสารร่วมกับจำเลยที่ สอง แต่การกระทำของจำเลยที่หนึ่งเนี่ย มันมีสิ่งที่เรียกว่าเจตนาพิเศษซ่อนอยู่ คือมีเจตนาที่จะมุ่งให้เกิดความเสียหายแก่คนอื่น ไม่ใช่แค่การอำนวยความสะดวกตามปกติ และนี่ก็คือบทสรุปของศาลที่บอกว่า การกระทำของจำเลยที่ หนึ่ง เป็นการช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกแก่จำเลยที่ สอง ในการกระทำความผิด จึงเป็นผู้สนับสนุนการกระทำความผิดของจำเลยที่ สอง ชัดเจนเลยว่าการกระทำของจำเลยที่หนึ่งเนี่ยมันเข้าองค์ประกอบของการเป็นผู้สนับสนุนอย่างครบถ้วน จากเรื่องราวทั้งหมดนี้ เราได้ข้อสรุปหรือหลักกฎหมายสำคัญอะไรจากฎีกานี้บ้าง มาดูกัน ฎีกานี้วางหลักกฎหมายที่น่าสนใจไว้หลายข้อเลย ข้อแรก การจะเป็นผู้สนับสนุนเนี่ยไม่จำเป็นต้องลงมือทำผิดเองโดยตรง ข้อ สอง แค่ให้ความช่วยเหลือหรืออำนวยความสะดวกก็เพียงพอแล้วที่จะเป็นผู้สนับสนุนได้ แต่ที่สำคัญที่สุดคือข้อ สาม ต้องมีเจตนาพิเศษ คือตั้งใจจะช่วยให้ตัวการหลักกระทำความผิดได้สำเร็จ และข้อสุดท้าย การที่คนช่วยเป็นเจ้าพนักงานแล้วใช้อำนาจหน้าที่ของตัวเองมาอำนวยความสะดวกเนี่ย ถือเป็นปัจจัยที่สำคัญมากในการพิจารณาความผิด มันก็เลยทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้โดยเฉพาะสำหรับคนที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ว่าไอการอำนวยความสะดวกให้คนอื่น ทั้งๆที่รู้ว่ามันอาจจะนำไปสู่ความเสียหายได้เนี่ย ขอบเขตความรับผิดชอบของเรา มันจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหน เป็นเรื่องที่ต้องระวังกันให้มากจริง ๆ สำหรับใครที่สนใจเอ่อเนื้อหาสรุปคำบรรยาย หรือว่าแนวคำพิพากษาฎีกาที่น่าสนใจแบบนี้ เพื่อใช้เตรียมตัวสอบก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือเรื่องราคาได้ที่ช่องทางเพจฎีกาเก็ง ลองเข้าไปดูได้